คนตำแซ่บปะ แซ่บแซ่บเอ้า ตำดงเด้ง มะเขือพี่ก็เอามาเนี่ย
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวนะอยู่ไหนนะ
อยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยว
ที่บอก
อยู่นี่นี่นี่
อ่า
ตำด้งเด้งตำด้งเด้งเนี่ยใส่ไอเส้นอุด้ง ตำจะเสร็จอยู่แล้วตั้งกล้องยังไม่เสร็จเลย <laughs> เส้นนี้ไม่ต้องใส่บัตรเด้อโพดพวกม่วงแตง
แม่นครับ หลายโพด โอ้ย ครับครับ
ห่อนอ๋อ
หมดหน่วยเลยบักแก้ว
หมดเลยหมดเลย
ตำอื่น
ตำอีก3-4 รอบจะเบิดบ่นี่
จ้ะ
ต้องตัดบ่นี่เส้นโด่งเด้งนี่
ตัดมันเส้นยาว
คนยืนอยู่ข้างๆบอกว่าคือไส้เดือนแถบพะนะ ของอาหารเขาเสียหายหมดเลย
โฆษณาอยู่ป่ะ
ไฮไลท์ไฮไลท์ประแดก
ให้อะไร
บ่ เราบ่ให้จักบาท
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้
อยากกินดองแดงต้องไป จังหวัดเลยเนาะ ไปจังหวัดเลย อยากกินดองแดงต้องมาทางนี้
เอา
เผื่อมันขมมื้อนั้นมันขม
ฮะ ซิเหรอ
มื้อนั้นก็ตำกินไก่จ๋า ขมลูกเดียวกันนี่แหละ ปากเอาจานมาไว้ใส่ดู สีเป็นตาแซ่บแอม
เผ็ดนิดนึง
ดีแล้วมันต้องแซ่บๆมันหนาวงี้เนาะ
จ้ะ
เหงื่อออก โคกก็เดินหนี
สะใจดีอัน อีกแก้ว
โคกเอาไว้นี่เนาะเดี๋ยวพี่เอาโคกหน่อยกลับบ้าน
ครกใหญ่ ครกใหญ่ สะใจ
ติดหนาตัวน้ำได้บ่
ฮะได้
คนงามจนโอ้ยเนาะสูออกกองน้ำคะแนนใส่แล้วดงเด้งเอ้ยดงแดงเอ้ยดงเด้งเอออะไรวะ
บเละ
อะไรชิมไหม โอ้ยน้ำลายแตก ชิมชิมชิม
อืม
เผ็ดโอ้
ทั้งเผ็ดทั้งอันนั้น เผ็ดอยู่
นั่นแหละ แซ่บๆเหงื่อแตก อร่อยแล้วใช่ไหม
แซ่บแล้ว
ว้าว พวกบักเลิงเลย
สะใจดีนะ
หลายเลย อ้าวโกยโกย ความเบ่มซะล่ะ
โอ้ย
เราจะติดใจคนอื่น มาเด้อมาเด้อ
อืม
มาเด้อมาเด้อตำดงเด้งอเล็กเล็กมากินข้าว กินข้าว
เผ็ดหน่อย
Kom eet. Eten maken voor jou.
แกเอ๊ะมา
Ja, ดงเด้ง
ไอ้
ดงเด้ง
ยามอ้วนก็กินไทยนะ
อืม แซ่บ อืม วันนี้ไม่ขม สาวเล่นอะไรกัน แซ่บแซ่บแอม เขาท่าน่ะเซ็นเนี่ย
อยากยากออกกล้องแล้วอยากไป รุ่นนั่น เขาจะแบบนี้เอง ada
กินอะไรเล็กเอามาดูหน่อย น้ำพริกนรก
พริกนรกไข่ต้ม
ทำเมื่อกี้ อร่อยไหม ต้องโรยน้ำปลาหน่อยนะไอ้ไม่ใช่
นี่น้ำปลาไหน
อืม อร่อย
เนาะนี่ไง
ผักบุ้ง นรกไหมพริก
เผ็ดนะเนี่ย
เผ็ดจิพริกนรก <laughs> เปิดตำราทำอาหารกินเอง
บื้อ ผัดกะเพรา ผัดกะเพรา เดี๋ยวปลาจะขับรุน
อะไรนะ
ATM
อร่อยไหม
อะไรครับ
เป็นตะแกรงหรอก บ่มากินออกกล้องนะแอม คนตำใช่ปะ แซ่บๆเอ้า ตำส้มตำแล้วเราไปกินไอ้ น้ำพริกนรก
นรก บอกินก่อน
อร่อยไหมแซ่บนะ
อืม
ก็นรกเนาะมันก็เผ็ด
Yung mantap, wait ito.
อร่อย
เต้เสร็จแล้ว
ก็จะเสร็จ
ถ่ายแล้ว
ไม่พอดี
อืม
มีคนมาทำงานด้วยไม่ใช่คนไทย กินอาหารยากมาก
Yeah.
กินเผ็ดไม่ได้เลย
ไปแล้ว เออ
เล็กตะหลิวจะละลายเนี่ยตะหลิว ไม่ตะหลิวอันที่อยู่ในซอสอ่ะ
อ๋อ Nee, nee, nee. Ah, ja. Yeah.
เลยให้ทำกินเอง เปิดตำราทำเลยค่ะ กินแต่ผัก
Translate. นุ่มมากนุ่มปลากระปรุ ฮะ เนื้อปันกระปรุ
เนื้อ
ฮะ
กะเพรา
เนื้อผัดกะเพรา
เนื้อผัดกะเพรา เนื้อผัดกะเพรา เนื้อผัดกะเพรา
เนื้อผัดกะเพราเนี่ยเนื้อผัดกะเพรา
Zonder nieuw. นะ ว่า is เนื้อ ว่า is เนื้อ ว่า is เนื้อ
ส้มเนื้อ
Zonder rund.
De rond, de vlees.
อืม
Ik denk niet zo hout.
เอาไม่กินนี้เหรอ
Oh.
อร่อย
เนี่ย นี่ก็อร่อยถ้าเผ็ดๆก็กินนะนี่
Rice.
เผ็ดแล้ว
Chili. Chili. Chili.
Chili, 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 pizza.
มีแต่แบบเพชรเอาไหม
ผัดมะเขือ
อะไรมีแต่แบบพริก
ใส่โหระพา ตอนนี้ เผ็ดค่ะ
Pizza.
Ja, bitte, heel bitte.
ต้องแบบหายเลย อันนี้จ้าบา
เผ็ดบอกคนต่ำ
ยังมันกินหนูกินอันน้ำพริกก่อน
น้ำพริกกับเผ็ดนะคะ
จ้าน้ำพริก อันนี้
เผ็ดแต่ก็เผ็ดแต่ก็เอาต่อ
มาชิมแล้ว ข่าวอยู่เนาะอันอูด้งไหมพี่แก้วเนาะ
อ่ะฮะ
อูด้ง
ไม่ชื่อมันคืออะไรตำด้งเด้ง
ตำดองแดง
Ik wil die, alleen die.
ดียายฟินนี่แหละกับ สุด
อร่อย ผัดอะไรอ่ะ ออกหวานๆหน่อย อร่อย
Mmm.
เราสิ้นหมดยาขมัก ไม่ใช่คนไทยทำข้าวกินเอง แต่ทำอะไร
ผัดเหมือนผัดหอยอะไรเนาะ
แล้วจิน ทำอะไร
ผัดหอยอ่อน
ผัดผักไข่ต้มแล้วข้าว
อร่อย
อร่อยไหมอร่อย และก็อิสอร่อย
อร่อยเนาะ
Lekker อร่อย
เนี่ย
ผัดอะไร ออกหวานหน่อย
แบบ
น้ำพี่เล็กอันนี้ใช่ไหม
Paar praten.
น้ำหนูอยู่ไหนอ่ะ
เห็ด
ป้าบอก
หนูทิ้งไปแล้ว
พี่กับการนี่ปราตะ
ไว้ตรงนั้นอ่ะ
น้ำพี่เล็กอ่ะอันนั้นน้ำหนูนั่นน่ะ
เผ็ดพูดไม่ได้
เอ๊ะ
Kijk, praat, kijk, pak,
พี่เล็กดื่มนะทำไม
Kijk de mondkapje van pa, kijk je.
Heb het bij mij gekregen.
Nee, allemaal rijst.
เห็นไหมนี่
Jullie verstaan niet wat ik bedoel.
Ik heb net gezien.
เหมือนใน TikTok ที่มันกินข้าวแล้วมันไม่เปิดเมาส์มันไม่เปิดแมสอ่ะฟ้า
ไม่มันเจาะรูนะพี่เล็กเจาะ
ลำบากเนาะใส่หน้ากากกินข้าว
เจาะรูนะเจาะรูตรงข้าง
กลัวโควิดเจาะรูเอา
เออ ว่ามันเนี่ยคือกินเขาไว้แต่ว่า
เอาละ
โมงเกิน
ทำงานเสร็จไป อร่อย
เราเพิ่งกินไข่ลูกเดียวนะของเราเหลือลูกใช่ไหม เราสอง
พี่ยังไม่ได้กินนะ
ป้ากินไปกี่ลูก
นับด้วยนะใครกินแล้วอ่ะ
กินไปกี่ลูก
ลูกเดียว
พี่ขอได้ป่ะอีกลูก
เออ
เอาเลย เอาเลยครับ
เหลืออีกคนละลูกนะ
เอาเลยครับ
ไข่มีตั้งเยอะตั้งแยะ โอ้ยที่บ้านพี่ไก่ตอนนี้มันไข่ธรรมดาแล้วนะ เป็นไข่สีนี่เลย
พูดมาเดี๋ยวไปเอาไข่มา
เดี๋ยวลงมาช่วย
ขอไปสูบบุหรี่ เลิกสูบบุหรี่สักพักเอ้ย เขาไม่ชอบหวาน บ้านเขากินกับข้าวไม่ใส่น้ำตาล ไม่แต่บ้านเราเลย เดี๋ยวต่อด้วยเปียกเม็ดเดือย
นี้นะของ เสด็จพี่ มาเลย
เผ็ดเผ็ด พอก่อน
ไม่ของเสด็จน้อง
China,
หนูมาทิ้งเลยพี่เล็ก
hebben een televisie mensen van de China veel dingen en eten bij de camera.
เผ็ดไงหนูก็เลยเอามาไม่ได้
เดี๋ยว โอเคแค่นี้แหละ